สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำไก่ฝอยกันค่ะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์และวัตถุดิบของเรานะคะ เรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์กันก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ซอยหัวหอมค่ะ เอามาซอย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 กันนะคะ พอซอยเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาหั่นไก่เป็นชิ้นนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปต้มค่ะ และนี่คือเราเตรียมน้ำให้เดือดนะคะ นี่ค่ะรอ เดี๋ยวเรารอจนน้ำเดือดนะคะ นี่ค่ะมันพุ่งปุดๆหลังจากหลังจากน้ำเดือดนะคะ ให้ใส่ไก่ลงไปค่ะ เพื่อต้มไก่ก่อนนะคะ อันนี้เราต้มไก่ค่ะ เราต้มหลายชิ้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะเรารอจนไก่สุกค่ะ นี่ค่ะ ไก่สุกแล้วนะคะ เมื่อไก่สุกนะคะ ให้เราตักไก่นะคะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ อันนี้เพื่อจากนั้นนะคะ เรานำไก่นะคะ ตักใส่จานค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเราตักใส่จานแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราฉีกไก่เป็นชิ้นๆเส้นๆยาวๆบางๆเลยนะคะ ฉีกฉีกฉีกค่ะ ฉีกจนได้ปริมาณตามที่เราต้องการเลยนะคะ ฉีกเป็นเส้นยาวๆนะคะ ไม่เอาสั้นๆค่ะ เมื่อฉีกเสร็จแล้วนะคะ เรานำไก่นะคะ ไปใส่กระทะค่ะ ใส่ไก่ลงไปในกระทะเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อใส่ลงไปแล้วนะคะ เราใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ให้ไก่นะคะ จมน้ำมันค่ะ แล้วเราก็คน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 ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราใส่น้ำมันอยู่เลยนะคะ เมื่อเราตั้งไฟกลางเสร็จแล้วนะคะ เราก็คนค่ะ นี่ค่ะ คนให้ไก่น้ำมันและเครื่องปรุงให้เข้ากันค่ะ แล้วคนคนต่อไปค่ะให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันเข้ากันเลย จากนั้นนะคะเราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไก่มันจะเริ่มสุกนะคะ มันจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ และจากนั้นเราก็ใส่หัวหอมที่ซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ไปนะคะแล้วก็คนต่อไปค่ะ แล้วก็กวนกวนกวนมันนะคะ จนกว่าแบบมันจะได้สีแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะได้สีแบบนี้แล้วนะคะ นี่จากนั้นเราก็เมื่อมันสุกแล้วเราก็ตักใส่ค่ะ ตักใส่ที่กรองน้ำมันนะคะ เมื่อใส่ที่กรองน้ำมันแล้วนะคะเราก็เก็บใส่ภาชนะที่ได้เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย